สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าคนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เข้า05เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นจับตัวเด่นจาก7สูตรมาร่วมกันจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางคนโคราชรักไก่ชนเนาะจ้าเพิ่นจับ7สูตรมาร่วมกัน2ตัวมาบวกร่วมกันได้80 81 82 83 84 85 93 94 95 05 06 07 15 16 17เด่นค่ะกับแม่น81 83 82 83 93 05 16 15และ06ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของเพิ่นมารอลุ้นกัน16มีนาเนาะจ้าพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า จากแนวทางคนโคราชเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อโสธรว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าศิษย์หลวงพ่อโสธรงวดที่แล้วเข้า05เนาะจ้าเพิ่นเอาเลขของเพิ่นแล้วมาจับมัดร่วมกันให้เฮาเนาะจ้าจับให้ งวดที่แล้วเข้า05เนาะจ้าเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้ามี94 92 95 04 02 05 64 62และ65เนาะจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางมักตัวใดกระจวดจาดฝาดบึมเนาะจ้าจากแนวทางศิษย์หลวงพ่อโสธรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของเพิ่นเนาะจ้า2ตัวล่างและ3ตัวถึงว่าซั่น2ตัวล่างเพิ่นได้34 35 74และ75เน้นสุดคือ74ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง3ตัวเทิง607ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้มา91และ61ว่าซั่น ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขลับกองสลากว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นมางวดนี้งวดแรกเพิ่งจะเคยเห็นเนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าผู้ใดถ้าเคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพรสีนำเนาะจ้า ชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสามตัว 683 868 สองตัว 83 68 และ 88 สองตัวล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ 17 27 และ 37 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง แต่ว่างวดนี้งวดแรกยายไพรสีเพิ่งจะเคยเห็นเนาะพี่น้อง คันผู้ใดเคยเห็นก็จวดจาดฟาดบึ้มบอกยายไพรสีมานำนี่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่า สน.โพธิ์ดำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สน.โพธิ์ดำ มาอีกแบบชุดตัดมาบ่จ้าพี่น้อง สน.โพธิ์ดำเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วเข้า 05 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า งวดนี้สี่ชุดว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า รวมทั้งหมดสี่ชุด 41 43 51 และ 57 ของ สน.โพธิ์ดำว่าซั่นจ้าพี่น้อง สรุปจากผลวิเคราะห์สามสูตรมาแล้ว เหลือส่ำนี้ละว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของ สน.โพธิ์ดำ สองโตล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของเสี่ยเบียร์พารวย 88 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้ว ข้างล่างให้ 7 เนาะจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างให้ 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าออก 07 เนาะจ้า งวดนี้เสี่ยเบียร์ว่าข้างล่างให้ 4 ถ้าข้างล่างให้ 4 น่าจะเป็น 84 หรือเปล่า บ่แล้วเว้าเข้าข้างเจ้าของจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทาง มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แอดใบเขียวว่าซั่น คำนวณสูตรใหม่ 16 มีนาเนาะค่ะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มา 91 82 45 และ 61 ขอให้โชคดีมีโชคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแปลปกฉลากเนาะ แปลภาพปริศนาเนาะซั่นจ้า จากแนวทางของอาจารย์กองเนาะจ้าพี่น้องเนาะ 80 81 84 และ 87 ขอบคุณเจ้าของภาพเด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางดาวบนฟ้าสูตรทดลองว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า สูตรทดลองว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 71 81 93 51 52 53 กัน 91 ว่าซั่น จากแนวทางดาวบนฟ้า เพิ่นบ่บอกว่าเป็นเลข เพิ่นบ่บอกว่าเป็นเลข เพิ่นบ่บอกว่าเป็นเลขบนหรือล่างเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง คันมักก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์มดแดงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า อาจารย์มดแดงเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง สามตัวเทิงว่าซั่น 935 917 536 927 537 647 839 และ 819 จากแนวทางอาจารย์มดแดง ผู้ใดติดตามผลงานอาจารย์มดแดงอยู่ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หลัก 10 หน่วยบนและ 10 หน่วยล่างเนาะจ้า มาเบิ่งหลัก 10 หน่วยเทิงก่อนนะจ้า จากแนวทางของแอสโซยูเนาะจ้า 9067 มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลัก10กะหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าฟังทางนี้เนาะจ้า01356 มาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลัก10กะหลักหน่วยข้างล่างของแอสโซยูเนาะจ้าพี่น้องจ้า คันบ่ชัดแคปหน้าจอไปขยายเบิ่งได้เนาะจ้าพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ยายไพศรีเฮ็ดตัวน้อยเนาะจ้าคันขยายได้ซ้ำนี้เนาะจ้าพี่น้องค่ะจะขยายคักๆตัวเลขจะแตกเนาะจ้าคือยายไพศรีเอาเป็นโทรศัพท์เฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าโตเปิดว่าซั่นจ้าแนวทางของแอด คุณเตยเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาจ้าพี่น้องโตเปิด96ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เนาะผู้ใดติดตามแนวทางของเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสิงว่าซั่นจำซอยกันเด้อพี่น้องถ้าเลขเพิ่นเข้ามาของแอดสิงว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นให้มา356 591ว่าซั่น2ตัวเพิ่น56 91 30 20และ51จากแนวทางแอดสิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์วุฒิว่าซั่นจ้าพี่น้อง16มีนาว่าซั่น2ตัวเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า68 69 72ว่าซั่นตรงๆ59 60 71 58และ61ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะบนตรงๆเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ อาจารย์วุฒิว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ10ล่างบ่มีดอกเลข2ตัวนี้บ่มีว่าซั่นจ้าหลัก10ล่างเนาะจ้าแอดโซยูคือกัน5กับ7บ่มีดอกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางมักกะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าตักเงินว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดมักหรือว่าติดตามผลงานของแอดตักเงินอยู่แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเนาะจ้าแอดตักเงินเพิ่นให้มาบอกว่า5กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าเนาะผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮาเบิ่งตาสายทหารหลายจ้าพี่น้องจ้ายายไพศรีไปพ้อสายตำรวจก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามหรือว่าเคยเห็นผลงานแต่ว่าโดนๆยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าเพิ่นบ่ค่อยมาเนาะสายตำรวจก็โดนๆมาเทื่อนึงยายไพศรีเพิ่งก็พ้อก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งเฮาเบิ่งสายทหารไปแล้วบ่เบิ่งสายตำรวจจ้าวิ่ง40ล้าน4มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าสายตำรวจเพิ่นว่าเนาะโชคดีจงเป็นของท่านว่าซั่นพี่น้องคันเคยเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีเนาะจ้ะยายไพศรีเคยเห็นอยู่แต่ว่าโดนๆเพิ่นมาเทื่อนึงเนาะจ้ะจากแนวทางสายตำรวจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เลขวิ่งสายด่วนว่าซั่นจ้ะ16มีนา4กับ9เอาบุญมาฝากครับว่าซั่นงวดนี้4ปลดหนี้ว่าซั่น4จวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนว่า4มา4อะไรเอ่ยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะมักตัวใดก็จวดจาดใส่4ได้เนาะจ้ะ4เพิ่นบ่มาหลายงวดก็บ่แน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอาจจะมาก็ได้เนาะจ้ะก็คันมักก็จวดจาดฟาดบึมใส่ตัวใดก็ได้ที่พี่น้องได้มาเนาะจ้ะเนาะ ค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าคันว่าจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วนหรือว่าเว้าบ่ถืกอกถืกใจ หรือว่ายายไพรสีอ่านตัวเลขผิดเนาะจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า